คุณเคยสังเกตไหมว่า แมวเหมือนรู้อะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น บางทีมันมองไปที่มุมห้องเฉยๆ บางทีมันเดินมาอยู่ใกล้เราวันที่เรารู้สึกแย่ แล้วถ้าวันหนึ่งเราให้แมวหยิบไพ่ทาโร่แทนเรา มันจะหยิบอะไร และไพ่นั้นจะแม่นจริงไหม ตอนที่หนึ่งทำไมแมวถึงเหมือนมีเซนส์ ในหลายวัฒนธรรมโบราณ เช่น อียิปต์ ญี่ปุ่น อินเดีย เชื่อว่าแมวเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณ แมวมีประสาทสัมผัสที่ไวมาก ทั้งการรับพลังงาน ความเคลื่อนไหว อารมณ์ของมนุษย์ หลายคนเชื่อว่า แมวคือสัตว์รับพลัง และเป็นสื่อกลางของพลังจักรวาล เพราะแบบนี้จึงมีคนทดลองให้แมวเลือกไพ่ หรือใช้แมวเป็นส่วนหนึ่งของการทำพิธีมูเตลู ตอนที่สองถ้าให้แมวหยิบไพ่ทาโร่ มันจะเลือกแบบไหน จำลองสถานการณ์แบบจริงจัง ให้คนดูรู้สึกสนุกและมีส่วนร่วม การเตรียมไพ่ให้แมวเลือก วางไพ่กระจายแบบหน้าไพ่คว่ำ ใช้ไพ่ ยี่สิบสอง ใบ Major Arcana เพื่อเนื้อหาชัดเจน ให้แมวเดินผ่าน วางมือ หรือหยิบด้วยเท้า ปาก จมูก สังเกตพฤติกรรมการเลือกไพ่ แมวอาจเดินอ้อมหลายรอบก่อนเลือก บางตัวเลือกทันที แสดงว่ามีแรงดึงดูดบางอย่าง ถอดความหมายจากไพ่ที่แมวเลือก ตัวอย่าง ได้ไพ่ The Hermit เท่ากับแมวอาจบอกให้คุณอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้ไพ่ Death เท่ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ใช่ลางร้ายเสมอ ได้ไพ่ The Fool เท่ากับบางทีคุณควรเริ่มอะไรใหม่แบบแมวแมว ผลลัพธ์ที่ทำให้คนดูว้าว บางคนพบว่าไพ่ที่แมวเลือกตรงกับสิ่งที่กำลังรู้สึก หรือสิ่งที่เพิ่งเจอ แมวบางตัวชอบหยิบไพ่บางใบซ้ำๆ เหมือนมีการส่งสัญญาณบางอย่าง ตอนที่ สาม มุมมองจิตวิทยาบวกพลังงานร่วม แมวอาจไม่ได้รู้อนาคต แต่จับพลังงานในห้อง บวกกับอารมณ์ของเจ้าของได้ พลังงานเรากับแมวเชื่อมโยงกัน การที่แมวเลือกไพ่จึงคล้ายการดึงสิ่งที่อยู่ในใจเราขึ้นมา ผ่านแมว หลายคนเชื่อว่าไพ่ไม่แม่นเพราะคนไม่เปิดใจ แต่แมวไม่มีอีโก้ มันเปิดใจหมด จึงอาจได้ผลลัพธ์ที่ตรงกว่า สิ่งที่อาจเกิดขึ้น ถ้าแมวหยิบไพ่ทาโร่ให้คุณ แมวเลือกไพ่เดิมซ้ำในแต่ละวัน เหมือนมีอะไรบางอย่างอย่างค้างคาอยู่ในชีวิตคุณ แมวไม่เลือกไพ่เลย อาจสะท้อนว่าคุณยังไม่พร้อมจะได้ยินคำตอบ หรือพลังในห้องยังสับสน แมวเลือกไพ่กลับหัว ทาโร่กลับหัว มักสื่อถึงด้านลบ หรือพลังที่กำลังขัดแย้งในใจ แมวสะกิดไพ่ด้วยเท้าซ้ายเท่านั้น มีความเชื่อว่าเท้าซ้ายเกี่ยวกับพลังงานในจิตใต้สำนึก แมวเลือกไพ่ในจังหวะที่คุณเพิ่งคิดถึงอะไรบางอย่าง เหมือนตอบสนองความคิดแบบทันที แมวนั่งจ้องไพ่ใบเดียวไม่กระดิก อาจเป็นการสื่อสารเงียบๆว่านี่คือสิ่งสำคัญ แมวเดินผ่านไพ่ทั้งหมด แล้วหันมามองคุณ เหมือนมันบอกว่าคุณรู้อยู่แล้วไม่ต้องถามไพ่ แมวเลือกไพ่ให้คนอื่นแล้วไม่เลือกให้คุณเลย อาจสะท้อนว่าคุณกับแมวยังไม่เชื่อมถึงระดับลึก แมวเลียไพ่หลังหยิบได้ บางคนเชื่อว่านั่นคือไพ่ที่มีพลังบวก แมวทำท่าข่วนไพ่อาจตีความได้ว่าคุณต้องปล่อยบางอย่างออกจากชีวิต ต่อเนื่องด้วยสถานการณ์ไพ่และความหมาย แมวเลือกไพ่ The Lovers อาจบอกว่าคุณมีความรักที่ยังลังเล หรือมีตัวเลือกที่ยังไม่กล้าตัดสินใจ แมวเลือกไพ่ The Tower อาจเตือนว่าชีวิตคุณกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน แมวเลือกไพ่ The Star แมวอยากบอกคุณว่ายังมีความหวังอยู่ แมวเลือกไพ่ The Devil คุณกำลังยึดติดกับบางสิ่งโดยไม่รู้ตัว แม้แต่กับมันเอง แมวเลือกไพ่ The World คือความสมบูรณ์ ความปิดจบที่ดี อาจหมายถึงความผูกพันระหว่างคุณกับแมวที่สมบูรณ์แบบแล้ว แมวเลือกไพ่ The Moon เตือนว่าความรู้สึกคุณอาจกำลังสับสนหรือถูกหลอกด้วยอารมณ์ แมวเลือกไพ่ The Sun การเริ่มต้นใหม่ ความสุขแท้จริงที่คุณลืมมอง แมวเลือกไพ่ Strength คุณอาจต้องการความอดทนและพลังในใจตอนนี้ แมวเลือกไพ่ Justice อาจเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ กฎหมายหรือความยุติธรรมในชีวิตคุณ แมวเลือกไพ่ The Hangman คุณต้องหยุดเพื่อมองโลกจากมุมใหม่ สุดท้ายนี้ ถ้าแมวของคุณหยิบไพ่ให้คุณ มันอาจไม่ใช่การทำนายชะตา แต่เป็นการสะท้อนหัวใจของคุณในตอนนี้ อย่าลืม บางครั้งแมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่มันคือกระจกของวิญญาณ และถ้าคุณพร้อม ลองให้แมวของคุณหยิบไพ่ดูสักครั้งสิค่ะ คุณอาจได้คำตอบที่คุณไม่กล้าถามตัวเองก็ได้ หากชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย